สวยตลอดเลยนะเพิ่นจะสวย
สวัสดีนะคะ
ผู้บ่าวก่อนเรียนบ่จบ
ตลอดกาลเลย
ค่ะ
อันอันอันสาว
พ่อใหญ่ซิดพ่อใหญ่ซิดปากแปรแล้วคอนใส่หัวไหม
ช่องแม่ดากกอกนะ
สาวกระโปรงเหียนหรือเปล่าฮะ
น้าตาย
ค่ะเรียนเรียน
เออ
ไอหุ่นแบบต้นต้น
มสองไม่จบเพราะพ่อชิดก็ค้อนใส่หัว
หุ่นแบบคุณอ้อยนะจะสวยตลอดกาลนะเนาะเขาจะไม่ไม่ไม่แก่เลยดูดูทีไรก็จะสวยตลอด
จ้า คุณค่ะ
อ่ะลำลำลำสาวนักเรียนมต้นหน่อย
กาล อืม
นี้
สาวนักเรียนมต้นหน่อยลำหน่อย
แล้วเรียนมต้นเอาจักหน่อยก่อนแม่
วันหลังอันนี้นี่นี่นี่ต้นอ้อ
ค่ะค่ะ
จ้า
ไปใส่ชุดนักเรียนมาได้ไหมพวกพวกผู้แม่จะกระจะงงมากเลย
เดี๋ยวสิผ้าใส่ เอามาใส่น้ำกันเฮา
อืม จะได้สวยจริง
สนุกสนานนะว่าลุงพล
ๆเลย
แล้วก็เฮ็ดคอนเทนต์นะ
คอนเทนต์หน่อยสาวนักเรียนเนาะ
จ้าสาวนักเรียน
เป็นสาวนักเรียนนักเรียนเรียนมอต้องให้พี่ต้นอ้อลอง
อีพ่ออีแม่ดามอเตอร์ไซค์ให้ใส่บ่ฮะ
น่าเห็นบ่ตอนแรกตอนแรกร้องไอ้เพลงนี้ฟังเด้อเพลงนี้เด้อ
อ่ะ ลำลำลำเลยเอาเลย
ร้องได้เลย
เอาเพลงนี้เด้อที่เขามาฟัง
สาวนักเรียนหมอเหรอฮะ
อ่า
เออ
เออ
อ่ะอ่ะ
เสียงแม่ผู้ใหญ่เปลี่ยนแล้ว
อ่ะน้องต้นอ้อเอาสักกรหน่อย
นะฮะแม่ผู้ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแค่แค่บ่ทันแล้วอยู่แม่มัน
มารอดูนะตอนเย็นนะฮะ
บอกค่ะ
น่ะมันลำบ่ทันได้จ้าเดี๋ยวเด้อถามเพิ่นเฮ็ด
โอ้ อันนี้เริ่มเช็ด
ถ้าแป๊บหนึ่งเนาะ
ให้เขาเฮ็ดแล้วก็ยังคืนมันสิติด
แล้วนะฮะเสร็จแล้วนะครับ
รอแป๊บหนึ่งเนาะ
เหลือง
เช็ดเพื่อให้มันเงานะฮะเช็ดงานนะครับ
มุมนี้สวยค่ะทุกคนโอ้เห็นองค์ปู่ด้วย
งานแล้วตอนนี้คือ
ถ่ายถ่ายคลิปมุมนี้
ลุ้นกันนะครับ
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ก็สวยนะเห็นหน้า เอาฉลองด้วยกันเนาะโอ้แล้วท้องฟ้าก็สวยมากวันนี้นะท้องฟ้าเหมือนแบบ
เอ้าเขาเบิ่งแล้วมีหูมืออยู่นี่น่ะ
ท้องฟ้าแบบฟ้ามันสว่างมันโล่งอะเนาะโอ้ยเห็ดจะออกแล้วเหรอคะอ่า
มันอ่อนแล้วบ่เฮ้ย
สองวันที่ไหนไปดูสิหน้าร้านแม่ดาเต็มเลยเห็ดน่ะ
ผู้ใดไปก็เอิ้นเด้อ สิไป เอ
ออกแล้วบ่ปะดา
อ
อือ
ไปเก็บเห็ดให้
ไปดูสิน่ะ
บ้านบ้านเฮาบ่
ม่วน
บ้านเรานี่แหละเต็มหน้าร้านแม่ดาอยู่ไปดูสิ
เฮ็ดละโงกบ่เหลือ
เห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาวกำลังไข่ไข่เลย
โคกขี้เก่านี่แหละ
ใช่แล้ว
มื้ออื่นไปเก็บ
ไปเก็บวันนี้เลย ตอนเย็น
มันมันหอน
ๆฮะ
เพราะไปนำโอ้ยแตนนี่มื้ออื่นนี่โคกเลยทุกค่อยแล้วไปนำ
บอก นี่ไงภูกระโหลนนี่ไง
อ๋อแล้วเนาะเจ้าฮู้จักผู้เดียวบ่
จ้า ฮะ
เขาฮู้จักหลายแล้ว
ก็นั่นเลยเขาเอามาเยอะแล้วน่ะ อืม
มื้ออื่นน่ะไป อืมแต่เช้า
จะไปไหน
ไปหาเฮ็ดพุ่นแล้ว
จ้า ไปด้วยกันเนาะ
ไปตอนบ่ายน่ะไม่ไปไปหรอก มันร้อน
มันร้อนเนาะมันหายใจฝืดเนาะ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพา FC ไปหาเห็ดดีกว่า
ใช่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 ค่ะ ไปเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ เห็ดออกเยอะแล้วนะคะ
ไม่หาแถวตีนมันน่ะละ
ไม่ไกลนี่ไงใกล้ๆนี่ไง อืม
ป้าดาหาแถวตีนฉันใช่ไหม
จ้า มันมันต้องขึ้นหลังเขาแล้ว
อ้าว ใครเลี้ยงคะ คุณรัฐเหรอ
FC เลี้ยงแล้ว
โอ้ยไปกินไอติมฟรี เฮ้ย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 
ไปค่ะไปกินไอติมกันเนาะ
แม่ซอยไอติมฟรี
นี่นะคะคือเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ FC
มันสีเบิดพอดีละเสียงแม่
นี่ค่ะ
อ
น่ะ
เรียบืร้อยไม่มีติดเลยนะคะ
ม พี่หนูนะเอาสักบานไหมฮะ
เอาค่ะ
เอาเอาแบบนี้เนาะ
ค่ะ
อ่า นี่
นิ้วนิ้วเดียวก็ลื่น โอ้โห
ดูดูพี่โพลี่แค่นิ้วเดียวก็ลื่นแล้ว
นี่นะคะ
โอ้โหย
นี่นะคะ
นี่นะคะ
อ่า
ทดสอบนะคะทดสอบ
อันนี้คือส่งงานนะ ส่งงานเสร็จแล้ว
ทดสอบแล้วนะคะ
ลื่นนะคะ ไหลเลื่อนไหลเลื่อนนะนิ้วเดียวก็ไป่แล้วนะฮะ
นี ทดสอบแล้วนะคะ
ไม่หนักนะคะไม่หนักนะคะใช้นิ้ว
ไม่หนัก
อืมลื่น
เดียวได้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ
ลื่นเลยนะคะ
ตากแดดยังไงหน้า
เวลาปิดเปิดง่าย
น้องๆ ไหล
ๆ เลยค่ะ
อ่ะเห็นไหมไหลเองเห็นไหมฮะ ไหลไปเองเลย
หนาบ่ดำเลย สวยมากเลยนะคะ
ไปสุด
โอ้นิ้วเดียว
นิ้วเดียวก็ไปแล้วฮะไม่ต้องหนักไม่หนักเลย
นิ้วเดียวก็ไปก็มา
อ๋อ มันจะมีตัวล็อกอยู่เนาะ
ลางเนาะราคาไม่ขอเปิดเผยนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนหมั่นไส้นะฮะ
ไปค่ะ ประตูเสร็จแล้วแดดร้อนจัดไปกินไอติมกันค่ะ
เอ้า
เอ้าเอ้า
ใครมาป่ะนี่
ใครมาเนาะมีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วมากมายนะคะ มีแต่เรื่องดีๆนะคะ
อะ ใครอ่ะเอาเลยอย่าอย่าฟองอย่าฟอง
ไปกินไอติมดีกว่าเนาะอุ้ยรถรถรถวิ่ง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 
ไม่ได้ดู
ไว้เลย ไว้โพดนะ
ขับเร็วเลยเด้อใจหายแวบ
ระวังหน่อยนะคะ ระวังหน่อยเด้ออันเฉียดแล้วตายแล้ว
ว่าขับรถเนี่ย ธรรมดามาถึงนี่มันต้องขับค่อยๆไปเนาะ
มันต้องชะลอแล้วเพราะว่า
ต้องผ่อนนะคะ
อันนี้มัน
มันคนเยอะแล้ว
มันไวโพดครับ
มาค่ะ FC มากินไอติมด้วยกันนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงแล้วนะคะ
จ้ะ
อ่ะแม่น้อยจ้ะแม่น้อยอเมริกาค่ะ
อ๋อ แม่น้อยอเมริกานะคะ
แม่น้อยเหรอ
เลี้ยงแล้วนะคะ
จ้ะอยู่อเมริกาไม่ใช่แม่น้อยกรุงเทพแม่น้อยกรุงเทพว่าอีกคนหนึ่งก็
คนนะโหได้แม่น้อยสองคน
ค่ะ
ใครกินบ้างแล้วนี่
ยังไม่ได้กินแม่ดายังไม่ได้กิน
กินแล้ว
อาจ้าขอบคุณจ้า
ปลาดา แต่ก็อร่อยดีนะแต่นมปังสักอัน
นมปังนมปัง
ครับครับครับ
อืมเนาะเอาขนมปังอร่อยดี
โอ้เห็ดละโงกละละออกเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากแม่น้อยจะใจดี
ค่ะ มันไม่ได้รักออกแล้วเพราะว่ามันแดดแล้ว
พี่โอไม่ไปบ่พี่โอมืออื่นหาเห็ด
ไปค่ะ
ไปก็ด้วยนะ
เดี๋ยวจะพาไปชมเห็ดนะคะ กินไอติมแล้วก็ไปดูเห็ดนะคะ แต่คงยังไม่ได้กินหรอกแกงเห็ดเนาะ
แล้วโลเท่าไหร่คะป้า
สามร้อยมั้งเห็นเขาทำถุงละร้อย
บางปีก็โลละสี่ร้อยครับ
ฮะ บางที
บางปีครับ อันนั้นโลละเจ็ดร้อยครับเห็ดตับ
อ๋อเห็ดตาบคือแข้งแท้
แพงครับ ปีนั้นปีเมื่อเมื่อหลายปีครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ก็สี่ร้อยคือเดียว
กิโล โอ้ครับมันแพงครับ
เห็ดตาบนะบ่
เห็ดตับครับ
ถ่ายรูปสักหน่อย
ผมมีวิธีเฮ็ดไอเฮ็ด
ไปไหมเฮ้ย
มีวิธีเฮ็ดไอเฮ็ดตับนะขยายพันธุ์ได้ครับ
นี่ค่ะขอบคุณนะคะแม่
ขยายพันธุ์ได้
ขยายแบบเลยคะ
น้อยนะคะ
ขยายแบบเอาเอาเอาต้นแก่ๆมาแล้วก็มาใส่เครื่องปั่นแล้วก็
ยาคำใสกินแล้วบ่จ๊ะ
ผสมน้ำยี่สิบลิตรครับ
อึ้งเหี่ยวนี่เหี่ยว
ประมาณสิบดอกน้ำยี่สิบลิตร
แล้วเอาไปเทบ่
สามารถใส่บัวแล้วก็ไปหดแถวต้นต้นไม้ครับ แล้วก็เอาดินดินถมถมแล้วก็ ถึงเวลามันออกก็ออกอย่างนั้นเลยจนมันตายไปแล้วครับ
บอกคะ
ออกตลอดไปครับ
โอ้ยดีๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ไอ้ ที่มันมีไอ้แก่ๆนะต้นแก่ๆนะ
ค่ะ
ครับที่ละโงกก็ได้ครับ ผมมีวิธีเฮ็ดครับ มันจะออกตลอดปีครับ
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
มากินไอติมด้วยกันเด้อ
เต็มเสร็จแล้วครับเนี่ยครับ
โอ้สองครับเบิ้ล
ยังยังยังไม่หมดครับ
นี่นะคะ ไอติมแม่นก แม่นกบ่
แม่น้อยแม่น้อย
แม่น้อยอยู่อเมริกานะคะ เหมานะคะ ไอติมเนาะเพราะว่าเหมาะเลยนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ
ขนมปังนึงเด้อ
ครับผม
เอานี่ออก
โอเคครับ
โอ้แล้วบอกว่าว่าว่าอะไรใส่เจ้าเมื่อจะบอกโอ้จ้า
ถั่วถั่วลิสงอร่อยดี
ครับครับ
ถั่วลิสงอร่อยดี
ช้อปปิ้งไม่มีครับช้อปปิ้ง
อืมท็อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
นี่ยังคะ
ถั่วลิถั่วลิสงอร่อยดี
ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
อ๋อ
อะไรท็อปปิ้งอะไรโอ้ยแล้วก็พูดมาถูก
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งปิ้งปิ้งไปเลย
ช้อปปิ้งครับ เด็กน้อยชอบดีครับ
ไอ้น้อยชอบอย่างนี้เลยนะ
ครับครับผู้ใหญ่ก็ชอบเหมือนกัน
โอ้ไม่เอาไม่ผู้ใหญ่ไม่เอาแบบนี้
อืมเอาไว้ใหญ่
ของเด็กหน่อยเนาะ
อันนี้ชอบถั่ว
จ้ะ
ชอบถั่ว
อันเดียวเอาไป
เอาไงคุณรัก
แจก ไม่ได้เอานมปังอีกอันหนึง
เอานมปัง
ฟัง
นี่นะคะ เสาก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะลงลงลงเสาเนาะ
สายฟ้า ใช้ยังบ่ทันได้ อันพ่อใหญ่ทั้งในนั่นได้หรอบ่คะ
อีของไม่ได้ยัง
กูพองกูแพงกันเด้อ
เออไปถามมาดูก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ